เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของดอกไม้นี้ฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Dokapon Monster ผม เราก็จะมาเจอเกมพวกบอยวาร์เนี่ยทุกวันศุกร์ของผมนะซึ่งเดือนนี้เนี่ยเราต้องเล่น Dokapon Monster ไง ซึ่งเกมนี้นี่บอกเลยครับว่ามันไม่ธรรมดาเพราะว่ามันค่อนข้างจะสนุกนะ โอเคให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมดีกว่าจัดไป เข้ามาผมนะเราเจอเมนูอยู่3อย่างนี่แหละก็คือ continue ไหมแล้วก็มี start delete ผมเรายังไม่เคยเล่นเนี่ยของงานก็ start ไปเลยละกัน มี choice ให้เลือกอยู่2 choice ผมนะก็น่าจะอันแรกนี่แหละ ไป เอาละเรื่องราวผมนะจะเริ่มต้นที่เมืองโดกระปองผมนะ สถานที่ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นสถานที่แบบ โบราณสถานอะที่มีชื่อเสียงผมนะ แล้วก็ มีเด็กชายคนหนึ่งผมนะชื่อ อายาโดปาปุก้าใช่ไหมอายุ11 ปีผมนะ ซึ่งเขาเนี่ยผ่านการทดสอบไปแล้วได้เป็นนักผจญภัยผม ซึ่งไอ้นักผจญภัยเนี่ยใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเป็นได้นะ อีกอย่างนึงคือนักผจญภัยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะแสวงหาสมบัติในตำนาน แล้วก็ พวกการลง dungeon ผมนะประมาณนั้น แต่การเป็นนักผจญภัยเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่อันตรายผมนะใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถที่จะทำได้ผมก็ เพื่อความหวังนะตอนนี้เนี่ย เราต้องไปที่สำนักงานของกิวผมกิวนักผจญภัยไง แล้วก็เรารู้สึกว่าเราจะมีใบอนุญาตด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด โอเค สำนักงานผจญภัยสำนักงานกิวที่เขาพูดถึงเมื่อกี้รู้สึกว่าจะชื่อปะปงก้ามั้งน่าจะชื่อนี้แหละ ก็มันเร็วเกิน โอเค เอาละ คุณกำลังจะไปที่ไหนจ้าสาวน้อย มันถามเราเลยจะไปที่ไหน ดูสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค วันนี้เป็นวันเกิดของเธอเหรอสาวน้อย <laughs> เรียกสาวน้อยมันดู นี่มันอายุรู้สึกไงที่อายุคุณเนี่ยตอนนี้11 ปีแล้วนะ อายุเธอน่าจะอายุ11 ปีผม มันก็ไม่มีบอกนะว่าใครเป็นใครพูดนะ <laughs> ถึงจะอายุ11 ปีอ่ะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกจ้ะ ไม่รู้คนไหนผู้หญิงผู้ชายผมนะ เอาละสุดท้ายแล้วฉันก็กลายเป็นนักผจญภัยนะดูสิ ฉันสูงขึ้นแล้วก็หล่อขึ้นกว่าเดิม เด็กน้อยที่ร้องไห้ พูดง่ายๆก็คือไอ้ผู้ชายเนี่ยสมัยเด็กเนี่ยมันขี้แงผมนะแล้วก็ตอนนี้มันเติบโตละมันกลายเป็นนักผจญภัย ในฐานะเพื่อนเก่าเนี่ยฉันเนี่ยรู้สึกว่าเป็นห่วงเธอเหลือเกินนะMy friend นี่ยิ่งกว่าเพื่อนละ เอาละเธอกังวลมากเกินไปหรือเปล่า คนเป็นห่วงแน่นอนถึงนายจะเป็นผู้ชายก็เถอะ โอเค บทสนทนาแบบไม่ค่อยมีอะไรนะ เอาละ เราต้องไปฝึกฝีมือสักหน่อยไปผ่านการทดสอบ จะทำให้ดีที่สุด So เอ้า เธอจะไปทำการทดสอบเหรอใช่แล้ว ก็มันเป็นนักผจญภัยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้บอก ก็การเป็นนักผจญภัยเนี่ยมันคือความฝันของลูกชายผมนะเป็นความโรแมนติก โอเคน่าอะไรตามเหลือเกิน มา มันก็มีอีกหลายๆอย่างนะที่ไม่ใช่ว่ามีแต่นักผจญภัยผมแต่รู้สึกว่านักผจญภัยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ฮิตมากไง เอาละ ไล่เวลาไล่ตามความฝันแล้วก็ความรักของเราจัดไป นี่มันเดินไปเองหมดเลยนะเรายังไม่ได้เดินเลย เฮ้ยว่าไงนักผจญภัย โอเค เราต้องหาอุปกรณ์ดีๆใส่นะในเมื่อเราก็เป็นนักผจญภัยไง แล้วก็เราสามารถจะต่อสู้ใน arena ได้ผม แต่ว่า arena มันคือที่ไหนวะ นี่คือคำอธิบายนะ ดูนั่นสินักผจญภัยกำลังผ่านทางมา <laughs> การเป็นนักผจญภัยนี่ก็เป็นจุดมุ่งหมายหรือก็คือเป็นเป้าหมายในชีวิตที่ดีนะชีวิตน่าจะมีสีสันขึ้น โอเค ยังไงก็พยายามอย่างเต็มที่ล่ะเพื่อความฝัน ความฝันที่ กลายเป็นจริงนะสำหรับเด็กคนนี้ เอาละเฮ้ยนักผจญภัยเหรอ อู้สุดยอดไปเลย ที่นี่น่าจะเป็นกิลด์นักผจญภัยมั้ย เอาละสวัสดี ตอนนี้คุณก็อายุตอนนี้เธอก็อายุครบ11 ปีแล้วนะมาชอบเรียกคุณหรือเธอเนี่ยเอาคุณเอาเธอแล้วกันนะ อ่ะ ดูสิ การจะเป็นนักผจญภัยต้องมีอายุ11 ปีเหรอ อ้าวขอโทษที รบกวนเขียนชื่อหน่อยสิเขียนชื่อที่นี่แหละตรงนี้อ่ะ เรากรอกแบบฟอร์มไปสมัครเลยนะ ไอสมัครการเป็นนักผจญภัยเราต้องเขียนตรงนี้ผมนะคล้ายๆกับเรซูเม่มั้ง โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเจคอบ จะบอกคุณเรื่องกับเกี่ยวกับการทดสอบ เอาละรบกวนเขียนชื่อนักผจญภัย มันให้เราตั้งชื่อ ลบได้ไหมลบได้ ขออนุญาตตั้งชื่อ แบบว่าช่องแล้วกันนะ <laughs> ค่าเขือ Amazing มันคงไม่ทันอะขอเป็นมาสแตงแล้วกัน พอไหมเนี่ยไม่พอก็ต้องตัวย่อนะ โอ้ไม่พอผมโอเคตัวย่อแล้วกัน O2 ใช่ไหม O2 อ่ะไม่ธรรมดาเนี่ยโอเค ตกลง ดูต่อสิเอาละในสุดแล้วก็ กรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราสมัครเสร็จแล้วนะ ดูต่อสิ ต่อไปเราจะพูดถึงการทดสอบของปีนี้นะ บอกว่าคุณจะเตรียมตัวมาดี เธอจะต้องไปที่ ภูเขาผมนะไปที่ เหมืองที่ในภูเขาอะ สักอย่างแหละ <laughs> ด้านหลังเมืองผมนะเพื่อไปยัง ดี ลามอนเหรอเป็นภูเขาอะไรสักอย่างนะ โอเค ฟังดูน่าสนุกไหม การไปสอบอะไรสักอย่างมันดูไม่ค่อยน่าสนุกเท่าไหร่มั้ง ฟังดูน่าสนุกดีนะแต่ว่าสำหรับเด็กอย่างเธอแล้วเนี่ย มันช่าง ยากเหลือเกินนะยากบอกที่ยากที่จะบอกว่านายจะผ่านนะประมาณนั้น เอาละก่อนอื่นเลยเนี่ยได้ยินว่าที่นั่นอ่ะ มีสัตว์ประหลาด มี monster อยู่แถวๆนั้นนะผมนะ monster ที่อันตรายอยู่ในเหมือง นายแน่ใจนะ โอเคถ้านายพร้อมแล้วก็ นายก็กลายเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่อะประมาณนั้นนะ คือการจะออกเดินทางอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ประมาณนี้มั้ง โอเค มันพูดเยอะจังเลย เอาละเราต้องไปต่อนะถ้าไม่อยากไปเนี่ยมันพยายามจะ เรียกอะไรหว่านล้อมเราไม่ให้เราไปมั้ง ถ้าเกิดเราไม่ไปเนี่ยเราก็จะไม่ก้าวหน้าผมนะก็คืออยู่อย่างเงี้ย ถึงว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันจะอันตรายผมนะ แล้วก็หลายคนอาจจะบอกว่า เธออาจจะงี่เง่าเนี่ยแต่ว่า มันก็ต้องลองอ่ะประมาณผมนะ โอเค เราต้องไป นอกเมืองผม มีอะไรอีกไหม ก็ก่อนที่จะไปเนี่ยรบกวนบอกลาชาวเมืองด้วยนะ บางทีเนี่ยเธออาจจะไม่สามารถกลับมาได้อย่างปลอดภัย เอ้าฉันก็แค่ล้อเล่นนั่นแหละ ไอหมอนี่ต้องโดนสักป้าบ <laughs> หวังว่านายจะผ่านนะแล้วก็ขอให้โชคดี Good luck โอเคไปได้ยัง เอาล่ะตอนนี้เราก็ขยับเขยื้อนได้แล้วผม เราเลเวล1ผมนะแล้วก็มี HP อยู่ที่10อันดับแรกก็คือเราต้องบอกลาพวกชาวเมืองก่อน ต้องบอกลานี่เรา ต้องแปลด้วยไหมไม่ต้องแปลก็ได้มั้ง โอเคดี ฉันเนี่ยอยากจะทดสอบเป็นนักผจญภัยเหลือเกินให้เป็นนักผจญภัย <laughs> ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นประตูนี่คือทางนอกเมืองผม มีปุ่มไหนให้เราได้กดอีกไหมผมขอเช็คก่อนนะ นี่คือค่า stat พื้นฐานผมนะ Attack 6 Defense 6 SP 6 SP น่าจะเป็น skill อะแล้วก็ แต่ไม่เข้าใจตรงที่ว่า10แล้วก็ข้างล่าง10นะ SP ของเราเนี่ยคืออะไรเนี่ย กด R ไปไหนกด R ไม่ได้เหรอ จะไปด้านโน้นอ่ะอ๋อนี่เราให้เราดูเรื่องของ status มั้ง โอเค อย่าไปดูเลย <laughs> เราน่าจะขั้นโหดอยู่ ขั้นโหดที่ว่าน่าจะตายไวเหมือนกันอ่ะ ฉันน่ะชื่อ ไอ้กุสตราฟ ฉันเข้าร่วมปรมาจารย์ในการทำอุปกรณ์ อ๋อ มันเป็นสายสร้างอาวุธเหรอ ถึงตอนนี้ฉันยังเด็กอยู่เนี่ยแต่ว่าฉันก็ อยากจะเข้าเหมือนกันนะ <laughs> เอาละขอให้นาย ขายของดีแล้วกัน ดูเหมือนว่าเขาอยากจะเข้าร่วมด้วย ใครนะที่อยากจะเข้าร่วม ฉันไม่อยากจะเข้าร่วมกับอะไรสักอย่างละฉันจะไปผจญภัย เราลองออกไปเลยนะอ๋อนี่ร้านยาผมนะดูจากป้าย โอเคเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ทำอะไรละไปละลุยโลด นี่ไงเหมืองที่เราต้องไปผมจัดไป คุณต้องการไปใช่ไหมใช่แล้ว ที่นี่คือเหมืองผม นี่ Underground Food ผมนะ ชั้นหนึ่ง ได้ item มาหนึ่งอย่าง ต้องการเก็บใช่ไหมใช่แล้วสุ่มหน่อยสิ กด A ในการสุ่ม recover หนึ่งผมนะได้ยาไว้ โอเค ติดมือไปก่อน มีอีกก็เอาอีก เป็นไง โอ้โห light up น่าสงสัยนะ เก็บไปก่อน แล้วเราก็ไม่มีอาวุธนะ ไปทางนี้ เอาละมีทางแยกผม เฮ้ยแปลกๆแล้วเนี่ยแปลกๆละ อันนั้น <laughs> ไอ้ยาเขามงกตวะ ข้างล่างแล้วมัน เฮ้ยโดนอะไรไม่รู้ สตู monster fighting เอาละ ให้เราสุ่มแล้วผมนะ เอาแบบนี้แล้วกันฉันได้โจมตีมันได้ป้องกัน เอาละทำการ attack ทำการหนี ใครเคยเล่นโปเกมอนไหมมันรู้สึกคล้ายๆอย่างนั้นนะ โจมตี เรียกท่าโจมตี slash ผมนะเป็นเวทธาตุ อันนี้เป็นเวทธาตุผมนะ DF อันนี้ slash นี่รู้สึกว่าสุ่มหรือเปล่านี่เป็นค้อนกรรไกรกระดาษผมนะลอง slash ดูดิ โอ้มาลองดูหน่อยสิฟันไปชุบหนึ่งโอ้ยไม่ตาย ฉันทำการ defense ด้วยค้อนละกัน ล็อกบล็อก อ้าวฉันได้เปรียบผมแกตีฉันไม่เข้าหรอก นี่การโจมตีของแกมันกิ๊กก๊อกเหลือเกินนะ อ้าวละ ขออนุญาตใช้หมัดเป่ายิงฉุบ เอากรรไกรไปกิน ได้ผลไหมเนี่ย เฮ้ย พลังของกรรไกรไม่ได้ผล แล้วก็ เอากระดาษไปบล็อกแล้วกันนะ เป็นไง อุ้ยโดนไปหนึ่ง แต่มีกระจิรู้ ขอสแลชไปเลยละกัน มาสิเรียบร้อย โดนไปแล้ว นี่ ได้ EP ผมนะแล้วก็ได้เงินมา8เป็นไง ร้ายกาจไหมการผจญภัยของเราผมนะปราบ monster ไปได้ตัวแรกสมบัติ เฮ้ยอะไรดีๆไหมเนี่ยActive Tab กับดักเหรอ มีชั้นลงไปข้างล่างนะ เอายามาก่อนขอยาเยอะๆหน่อยสิเพราะว่าขี้เกียจไปซื้อที่ร้านนะ จริงๆเราก็ไม่ได้เข้าไปที่ร้านขายยาผม เรารู้ว่าเส้นทางอยู่ตรงนี้นะ ขออนุญาตเก็บเลี้ยวไปเลยละกัน มาดิ ฉันได้โจมตีก่อน รับ slash ของฉันไปซะ slash เอ้ากันไกลเหรอกันไกลไม่ได้ผลหรอก ตายEP ละเลี้ยว2แล้วผม attack ต้องมาก่อน พลังโจมตี9คิดดูเถอะ เป็นไง หรือว่าเล่นผู้กล้าสายโล่ฮะ <laughs> เอาอะไรดิ ไหนดูซิอันนี้เป็น speed นะผมนะ ระหว่างต่อสู้เนี่ยความเร็วจะเพิ่มขึ้นอันบนสุดล่ะ ระหว่างต่อสู้พลังป้องกันเพิ่มขึ้น พลังป้องกันดีไหมพลังป้องกันดีกว่ามั้ง พลังป้องกันเพิ่มขึ้น ใส่นี่แหละ ใส่ไอ้ค้อนนี่แหละ ไป โอเคมันไม่น่าจะมีอะไรละเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยกันนะ ไป ต้องการลงไปต่อ ชั้น2ผม เฮ้ยทำไมมันโล่งจังเลย ข้างล่างอีกนิดนึงเนี่ย เอ้ยโอ้โหเดินไปเจอเลย แกเป็นใครกันเนี่ย Fighting ผมนะ Miner True เอาละวัยรุ่นขออนุญาต ใช้นี่ละโอ้โหฉันได้ป้องกันก่อน ขอทดสอบพลังป้องกันของพิเศษนะ defense ป้องกันนี่ล็อกบล็อก มาดิ โดนไหม คนอย่างน้ำ โอ้ my god item นี่ recover ผมนะบวก HP ถึง100อ่ะ อันน้อยไม่มีเหรอ ตายแล้ววะ ต้องเสียนี่ไปก่อนแล้วกัน บวกตั้ง100ผมนะแต่ว่า HP มีแค่10 <laughs> Basic Block เป็นไง ได้ผลไหมมันเหมือนจะเป็น skill อะไรสักอย่างนะ เป็นรถตาฉันโจมตีบ้างแล้วไอ้หนู แกจงเจอนี่ speed defense นี่แหละโจมตี slash เข้ามาสิ ทีเดียวนอนเอฟ ถ้าเราโดน2ทีเราตายนะ นี่ได้เงินมาผมนะ250แล้ว โอเคได้ อาวุธเป็นโล่ผมนะแล้วได้ skill มาใหม่ด้วย นี่ speed ผม defense speed นี่มันดีเหรอผมไม่ค่อยแน่ใจสาย speed เท่าไหร่นะเกมพวกนี้ขอเป็น defense แล้วกัน วอลโซน ล็อก เอาอะไรดีเนี่ย นี่แล้วกันนะ แทนไปเลย กระดาษเป็น defense นะ โอ้โหโดนอีกแล้ว ตอนนี้เป็นเหตุ เฮ้ย spoil มะเนี่ย ฉันได้โจมตีก่อนแกตายแน่ แอคแฮก slash ค้อนเหรอไม่เท่าไรหรอกรับไป มีเลือดแค่3อ่ะผมตีตัวเลือด8ทีเดียวตายผมนะคิดดูเถอะ ขออนุญาตเก็บเร็วนะ เราเจอทางลงผม เฮ้ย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 แกจะทำอะไรแกจะทำอะไรฉันเอา item ก่อน โอ้โห header ขออนุญาตนะ มันน่าจะดูกระเป๋าได้ นี่คือแผนที่ผมมี monster อยู่นะ2ตัว item อ๋อดูอย่างนี้นี่เอง โอ้ชิว ที่เราติดตั้งอยู่ไหม ใส่ได้ด้วยเหรอ อันนี้ Defense กับ Attack Change ไม่มี System อันนี้อะไรเนี่ย เหมือนให้เรา เก็บบันทึกไว้ถึงตรงนี้ System นี่น่าจะไม่ใช่อะไรนะแฟก อ๋อ ไม่ Change กดไม่ได้ Armor มีแค่2อย่าง Item ใส่อยู่ E นี่คือน่าจะใส่อยู่ผม Recover อันนี้ใช้ไม่ได้กับดัก น้ำผึ้ง อันนี้สามารถ ใช้ในการ เรียกว่าอะไรดีป้องกัน เพิ่มพลังป้องกันได้ชั่วคราวผมนะตัวนี้ โอเคมีอาวุธใหม่เลย จะเอา monster ข้างล่างเราเก็บไอ้หมอนี่ก่อนละกัน เอ้า มานี่ดิ จะให้เป็นเลเวล3สักหน่อย นี่แหละ แม่นยำสแลด ตายซะเถอะ เรียบร้อย เลเวล3แล้วผม ขออนุญาตเพิ่มเลือดสักหน่อยนะเลือดสัก20อ๋อ แล้วก็ defense ตอนนี้นี่ถือว่าเรา เอา defense แล้วกันนะเราสาย guardian แล้วกัน โอเคขึ้นข้างบนก่อน ไล่เก็บพวกตัวเลย เอาเวล เอาไงดิ โอ้ยป้องกันผม basic block แล้วกัน เจ็บหน่อย โบ๊ะเอาให้ ตาฉันโจมตีละสแลด ไปเลี่ยงไปซะ ซอสผม ขออนุญาตนะ ดู item หน่อยดิ มีกระเป๋าแยกไหมเนี่ย หน้า2หรือเปล่า ไม่มี แหกบวก2หา จะลงไปก็ได้นะเราลงไปอีกนิดไหมเพราะศัตรูด่านนี้เราไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วมั้ง ไปเราลงไปข้างล่างต่อผมนะ ยะเจอทางเลยฮะ มี monster หนึ่ง มานี่ ลงมาก็จัดสักตัวหนึ่ง Come on เบ <laughs> ทำไมดวงไม่ออกไอ้แขกเลยฮะ Basic Block เป็นไง ไม่ธรรมดานะบอกไว้เลย power up เหรอแก ไม่ทันได้ใช้หรอก เอานี้ไปกิน เรียบร้อย ไปลงชั้น 4มั้ง มาถึงแล้ว โอเคเราเจอกับ diamond ผม diamond dust เฮ้ย หยุดก่อน เอ้ยเดี๋ยวก่อนแก ใครกัน นายคิดเหรอว่าไอ้แกกำลังจะทำอะไรน่ะ อ๋อ ไดรามอน แกพยายามจะขโมยเพชรโดยที่ ไม่ขอฉันก่อนเลยไม่ขออนุญาตจากฉันก่อนเลย ก่อนอื่นเนี่ยนายต้องมาคุยกับฉันก่อนฉันเนี่ยชื่อบอสโมเล่ อย่ามายื้อยะ แกคิดจะเอาอะไรออกไปไม่ได้หรอก สงสัยก็ต้องป่าไปหมอนี่แหละมา นายจะมาสอบเป็นนักผจญภัยเหรอ นี่ไม่ค่อยเหมาะมั้ง เอาละ หน้าอย่างนายเหรอ ผู้สมัครปีนี้นี่รู้สึกว่ามันจะไก่กาเหลือเกินนะ โอเค เจคอบบอกฉันอย่างนั้นแต่ว่านายนี่มัน ไอ้หมอนี่เป็นคนรู้จักกับเจคอบเหรอ นายเนี่ยก็ไม่ต่างจากกุ้งตัวเล็กๆหรอก ไอ้หมอนี่กำลังดูถูกเราอยู่นะ ฉันเป็นผู้รับผิดชอบในการสอบปีนี้ มาถ้าเกิดว่านายเอาชนะฉันได้เนี่ย ก็ถือว่าน่าจะผ่านนะ นายสอบผ่าน มาแล้วฉันก็จะมอบ diamond เนี่ย ไดรามอนข้างบนผมนะให้ โอเค ให้งั้นก็เรามาเริ่มทดสอบกันเลย เฮ้ย อ่ะรับมือ Versus Fighting Boss Mola <laughs> โมเล่ ใช้ฉันให้ป้องกันนะ เอาล่ะฉันขอดูฝีมือกันหน่อยสิ การ์ดของฉัน draw ฉันขอเลือกการป้องกันแบบ basic เฮ้ย บอสทำการ Defense Up แต่ฉัน Defense Basic Defense ของบอสเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมาก แล้วยังไงล่ะ turn ของฉัน ฉันขอใช้การ์ด slash โจมตี เอาละ slash attack บอส defense ผมนะ โอ้โหสามารถสกัดเราได้ เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นผลของความเร็วหรือเปล่า เราตีไม่ได้นะให้งั้น turn ของฉัน draw เอาไงดีเนี่ย อันนี้แล้วกัน Defender กระดาษ เพิ่มพลังป้องกันชั่วคราว เข้ามาสิ กูจะตาย25 damage โดนลุมใหญ่เลย ไม่น่าเชื่อว่าการเป็นนักผจญภัยมันจะยากขนาดนี้ เอาละ มาตอนนี้เราต้องมาอยู่ที่โบสถ์ผมนะ ฉันได้ทำการฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วจากความตายยิ่งฉันตายมากฉันก็จะเก่งขึ้น ว่าไงคุณบาทหลวง คุณเนี่ยไม่คิดจะออกไปผจญภัยเหรอมาร่วมตีกับฉันสิ <laughs> ไม่ใช่นะ จริงๆแล้วเนี่ย หากว่าเราตายเนี่ย เราหรือพอเราผจญภัยพ่ายแพ้นะเราก็จะมาอยู่ที่นี่ไง มา นั้นเราอย่ามาเจอกับไอ้หมอนี่บ่อยเลย โอเค นี่คือคนที่ ตรัสรู้แล้วใช่ไหม มา โหเริ่มไกลเลยนะ โอเค โอ้เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็คงทิ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะผมนะก็คือ อย่างน้อยวันนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเกมนี้เนี่ยทักษะ การต่อสู้เนี่ยมันเป็นอย่างไรผมเดี๋ยวผมต้องไปคิดว่า เอ๊ะเราจะเล่นสายอะไรดีผมนะน่าจะเป็นสาย Attack แล้วก็ อัพเลือดนิดนึง Defense นิดนึงแล้วก็ การโจมตีเนี่ยผมว่ามันก็แรงอยู่นะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูผมนะว่าเราจะสอบเป็นนักผจญภัยได้ไหม <laughs> แต่สำหรับวันนี้ก็ไม่เลยจะฝากนะก็ขอบคุณทุกคนครับที่ตามมาชมไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้าย ก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี